เอาละเรามาเรียนกันดีกว่านะคะ ข้อที่สามนะ ได้เวลาพร้อมแล้วนะ ผลบวกของคำตอบทั้งหมดของสมการ นะ เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โอ้โห เห็นสมการแล้ว เป็นยังไงนะ เด็กๆมีกำลังใจทำกันไหมนะคะ อ่ะ มาดูกัน อันนี้เป็นเรื่องสมการ exponential เลขยกกำลัง แต่ด้วยความที่มันเป็นข้อสอบสามัญ ซึ่งมันจะยากจากข้อสอบโอเน็ตอ่ะอุ้ยเหมือนพลิกฝ่ามือเลยนะ คนละแบบเลยนะคะ เห็นโจทย์แค่โจทย์ก็ข่มขู่เราสุดฤทธิ์และ เป็นเลขยกกำลังมีหลายพจน์มาก มี absolute เป็นเลขชี้กำลังด้วย เราทำยังไง สติค่ะ เราตั้งสติไว้ ก่อนอื่นค่ะลูกศิษย์คะสี่เด็กๆจะต้องรู้ว่าแกเปลี่ยนเป็นฐานสองได้นะคะ อ่ะ คิดตามคุณครูเลยนะ สี่คือสองยกกำลังสองค่ะลูก เมื่อสี่นะคะ เปลี่ยนเป็นสองยกกำลังสองนะคะ ปึ๊บ ชี้กำลังสองเนี่ยจะมีหน้าที่ไปคูณกับชี้กำลังของเดิมที่เขามีอยู่ ดังนั้นนะลูกสองจะไปคูณกับค่าสัมบูรณ์ของ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งลูก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นภารกิจแรกนะคะลูก คือนะคะ คืออะไรลูกนะคะ เอาเปลี่ยนสี่ให้เป็นฐานสองก่อนจำนวนเฉพาะเห็นไหมคะ นะ แล้วชี้กำลังสองจะไปคูณกับชี้กำลังเดิมที่มีอยู่ ลบค่ะลูก อันดับต่อไปค่ะลูก มันคือการเล่นเกมอีกแล้วค่ะ เด็กๆเห็นสองยกกำลังสี่ไหมลูก สองยกกำลังสี่ให้มาเป็นเลขยกกำลังเนี่ยแกล้งเรา เราต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนให้เป็นสิบหกค่ะ เพราะสองยกกำลังสี่คืออะไรคะ สิบหก ถ้าเราเขียนเป็นสองยกกำลังสี่เนี่ยเราหลงกลลวงเขานะนะเขาทำให้เอ๊ะเราจะทำไงต่อนั่งงงนะนั่งงงในดงเลขยกกำลังเนี่ยฮะ ไปต่อไม่ได้ เราต้องรู้เลยว่าอีเนี่ยต้องเปลี่ยนสองกำลังสี่ให้เป็นสิบหกลูกหลังจากนั้นนะลูกดูต่อไป หก นะคะ คูณกับสองยกกำลังตัวนี้ หก ที่คูณอยู่กับสองยกกำลัง absolute สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งเนี่ยนะคะ เด็กๆไม่สามารถเอาหกไปคูณกับสองแล้วกลายเป็นสิบสองได้ ถ้าเด็กๆเอาหกไปคูณสองแล้วกลายเป็นสิบสองเลิกทำเลยค่ะ นี่คือการฆ่าตัวตายกลางสนามรบค่ะ ยังไม่ต้องสู้ใครก็เลยค่ะ แกฆ่าตัวตายแล้ว เพราะอะไรลูก เพราะสองมันติดชี้กำลังอยู่ ไม่สามารถเอาหกเข้าไปคูณเลขที่ติดชี้กำลังอยู่ได้ จำเอาไว้เลยลูกศิษย์ครูเน้นย้ำตลอด เพราะจะมีคนเอาไปคูณตลอดเวลาเลย ก็ต้องบอกเลยว่าสติห้ามทำนะคะลูกนะ ห้ามทำวันนี้รู้แล้ว แล้วยังไงต่อคะลูก ถ้าเจอแบบนี้นะคะ หลักการแก้สมการเนี่ยมีอยู่สองหลักใหญ่ๆใครที่เรียนคุณครูตอนมเอ่อปีเอ่อเมื่อเมื่อคอร์สที่ผ่านมาเนี่ยจำได้ไหมคะลูกนะคอร์สเอ่อมห้าขึ้นมหกที่ผ่านมาเนี่ยหลักการแก้มีอยู่สองอันนะ ถ้ามีสามพจน์นี่แยกสองวงเล็บ ถ้ามีสี่พจน์เนี่ยจับคู่ดึงตัวร่วมจำได้ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นลักษณะพจน์ที่หนึ่งพจน์ที่สอง พจน์ที่สามนะให้ย้ายตัวนี้ลูกแทรกมาอยู่ตรงกลางนะคะแทรกมาอยู่ตรงกลางลูกนะเขียนตามคุณครูนะสองยกกำลังสอง absolute สาม x ลบหนึ่งนะลูกฟึบเงี้ยอันนี้เวลาย้ายข้ามฝั่งสมการมาจากบวกก็จะกลายเป็นลบนะลูกหกคูณสองยกกำลัง absolute สาม x ลบหนึ่งลูกเงี้ยลบสิบหกนี่อยู่ที่เดิมเท่ากับอะไรลูกศูนย์นะเขียนลงไปแบบนี้นะคะโอเคไหมฮะอ่ะมันจะอยู่ในลักษณะของสามพจน์เรียงกันลูกศิษย์เห็นไหมนะชี้กำลังตัวหน้าเป็นสองเท่าของตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นมันจะจบได้ยังไงลูกแยกสองวงเล็บเลยลูกนะคะตัวนี้ลูกศิษย์นะคะไม่ต้องไปกลัวมันอ่ะทีนี้คุณครูบอกว่าถ้าหนูดูตัวนี้ค่ะนะคะถ้าลูกศิษย์ดูตัวนี้นิดนึงนะคะ นะคะ อ่าถ้าหนูแก้ x กำลังสองลบ หก x นะคะลบสิบหกถ้าหนูแยกนะถ้าหนูแยกสมการนี้เป็น อันเนี้ยแบบเดียวกันเลยลูก ถ้าหนูแยกสมการนี้เป็นอันบนก็ต้องทำเป็นด้วยเพราะมันคือรูปแบบเดียวกันเลยลูก รูปแบบเดียวกันเด็กๆสังเกตนะแล้วดูตามครูนะตัวนี้ x กำลังสองลบ หก x ลบสิบหกเด็กๆนึกซิว่าเราจะแยกมันยังไงเราจะแบ่ง x กำลังสองเป็น x กับ x ถูกต้องไหม สิบหกเนี่ยต้องแยกเป็นอะไรที่มันลบกันแล้วเหลือหก ก็ต้องเป็นสิบอ่าสิบหกนี่อะไรลบกันเหลือหก แปดกับสองนี่ได้สิบหก แปดคูณสองนี่ได้สิบหกแล้วต่างกันอยู่หกทำไงให้ได้ลบหกก็ลบแปดเนี่ยคู่ในจะได้ลบ แปด x แล้วก็บวก สอง x เห็นไหมเท่ากับศูนย์ เห็นไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นโครงสร้างอันนี้ก็คือวิธีในการทำโจทย์ข้อนี้นั่นเองอ่านี้เด็กๆดูตามนะคะมันไม่ยากลูกเราต้องฝึก นะคะฝึกเท่านั้นที่เราจะทำให้เรารอดออกมานะคะตัวนี้คุณครูก็บอกศิษย์นางฟ้าเนี่ยนะคะนะคะเราฝึกได้ เราจะสอนให้เด็กๆแยกออกมาเลยโดยที่ไม่ต้องมองผ่านตัวแปร a ผ่านตัวแปร x เราแยกมันทั้งแพ็ค ค่อยๆดูลูกเรียนให้รู้แล้วหนูทำได้สองยกกำลังสอง absolute สาม x ลบหนึ่งจะแบ่งเป็นสองยกกำลัง absolute สาม x ลบหนึ่งเลยลูกสู้ๆนะสองยกกำลัง absolute สาม x ลบหนึ่งนะนะแล้วตรงนี้ก็เป็นแปดกับสองลบกับบวก อ่า pattern เดียวกันเลยค่ะ pattern เดียวกันเลยเห็นไหมคะ เห็นไหมคะน่าน่าจะทำได้นะ pattern เดียวกันเลยนะโครงสร้างเดียวกันเพราะฉะนั้นศิษย์ครูน้อยต้องฝึกทำให้ได้ นะคะไม่ยากนะเอาล่ะนะคะหลังจากนั้นนะคะเมื่อเด็กๆเรียนรู้ว่าอ๋อเราต้องฝึกอย่างนี้ทำให้ได้นะทำยังไงต่อคะลูกนะคะสองตัวนี้มันคูณกันเท่ากับศูนย์เราจับตัวนี้เป็นศูนย์เราจับตัวนี้เป็นศูนย์เราก็จะได้คำตอบของสมการออกมาอ่าเริ่มเลยนะเริ่มจากตัวนี้เป็นศูนย์ก่อนลูกสองยกกำลัง absolute สาม x ลบหนึ่งนะอ่าลบแปดเท่ากับศูนย์อันที่หนึ่งมาแล้วนะคะ อืมอันที่สองต่อไปสองยกกำลัง absolute สาม x ลบหนึ่งนะคะบวกสองเท่ากับศูนย์อ่า นะคะเอาละคราวนี้นะคะเราก็จะมาดูว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะคะเมื่อเราย่อยออกมาออกมาเป็นแต่ละวงเล็บแต่ละวงเล็บจะเท่ากับศูนย์นะคะลูกนะคะเด็กๆก็เริ่มจากการแก้สมการการแก้สมการเลขยกกำลังนะคะเราก็จะย้ายแปดเนี่ยข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ลูกแยกออกมาย้ายแปดออกมานะเด็กๆก็จะได้เป็นสองยกกำลัง absolute สาม x ลบหนึ่งลูก เท่ากับแปด เห็นไหมคะเท่ากับแปดไม่ยากนะนี่ไปต่อยังไงลูกก็ต้องเปลี่ยนแปดให้เป็นเลขฐานสอง นะคะทำแปดให้เป็นเลขฐานสองทำได้ไหมได้แปดคือสองยกกำลัง สามอ่าเย่นะมีเสียงตอบดังมาก <laughs> ตอบในใจนะแปดคืออะไรลูกสองยกกำลังสามนะคะในการแก้สมการเลขยกกำลังนะคะเด็กๆข้างล่างเท่าข้างบนต้องเท่าบนเท่าล่างต้องเท่าเพราะมันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งนะลูกฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งดังนั้นนะคะภารกิจนี้นะคะภาระหน้าที่ของสองจบลงแล้วลูกนะคะมันจะเหลือแค่ข้างบนนะข้างบนคืออะไรลูก absolute สาม x ลบหนึ่งนะคะเท่ากับสามนั่นเองเห็นไหมคะ เราค่อยๆทำมันค่ะลูก นะคะแล้วเราก็จะได้คำตอบค่ะนะเราเรียนให้รู้นะไม่มีอะไรยากลูกเราต้องสู้นะเห็นโจทย์ตอนแรกเนี่ย ดูมันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้นะคะนะคะแปลงสี่ออกมาเป็นฐานสองเปลี่ยนสองกำลังสี่เป็นสิบหกนะคะสามพจน์เนี่ยให้ให้เรียงลำดับดีๆแล้วก็แยกสองวงเล็บพอเราแยกได้จับแต่ละวงเล็บเป็นศูนย์ลูกนะคะเสร็จแล้วเราก็จะได้สมการออกมาตามนี้เลยนะอันนี้คุ้นๆใช่ไหมลูกนะคะอยู่ในเลขพื้นฐานเลย absolute เท่ากับสามเนี่ยเจาะเข้าไปใน absolute นึกออกไหม นะคะเพราะฉะนั้นนะคะต่อไปนี้ลูกศิษย์ครูน้อยเจอ absolute ต้องทำได้นะเพราะข้อสอบมันออกเรื่อยเลยนะคะออกประจำออกตลอดนะคะเห็นไหมลูกนะตอนจบก็ยังต้องใช้มัน absolute สาม x ลบหนึ่งเท่ากับสามคุณครูก็จับ สาม x ลบหนึ่งนะคะเท่ากับสาม หนึ่งอันแล้วก็ สาม x ลบหนึ่งลูกเท่ากับลบสาม หนึ่งอันเห็นไหมคะ นะวันนี้เราต้องเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นมาให้ได้เลยนะคะหลังจากนั้นทำยังไงต่อคะลูกนะเราก็ย้ายข้างค่ะตัวนี้วาร์ปเลยนะลบหนึ่งข้ามไปเป็นบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งกลายเป็นสี่ สามตัวนี้ย้ายมาหารลูกคำตอบที่หนึ่งมาแล้ว นะ x เท่ากับสี่ส่วนสาม นะคะคำตอบอีกอันหนึ่งนะมาจากอันนี้ลูกหนูก็ย้ายหนึ่งไปบวกเหมือนเดิมก็จะได้เป็น x เท่ากับลบสามเมื่อบวกหนึ่งได้ลบสองนะคะแล้วก็ส่วนสาม นะคะนะตรงนี้นะคะก็คือสองคำตอบของสมการ นะคะ เมื่อเอา x สองตัวนี้เข้าไปใน absolute มันจะได้สามนะคะ มันจะสอดคล้องกับสมการนี้คือเป็นจริง แล้วตัวนี้เป็นคำตอบได้เลย เด็กๆจำไว้ลูกการแก้สมการเลขยกกำลัง x ที่เป็นชี้กำลังสามารถเป็นได้ทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตรวจคำตอบเลยค่ะ ได้คำตอบมาเลยค่ะ จบเลยค่ะ เน็ตเน็ตเลยค่ะ ได้สองตัวแล้ว ทีนี้เรามาดูอีกสมการหนึ่งลูก อีกสมการหนึ่ง อีกสมการหนึ่งคือสองยกกำลัง absolute สาม x ลบหนึ่งนะคะ บวกสองนะคะ เท่ากับศูนย์ คุณครูก็ต้องย้ายสองไปก่อนใช่ไหม บวกย้ายไป ก็จะกลายเป็นลบสองใช่ป่ะ เออ นะ บวกย้ายไปก็กลายเป็นลบนะ พอมันเป็นลบสอง ทำไงต่อคะ แอบยิ้มเลยค่ะ มีความสุข คุณน้อยยิ้มนั่งมองเลยค่ะ <laughs> โชคดีจังนะคะ มันติดลบ กราฟสองยกกำลัง absolute เนี่ย เป็นกราฟ exponential เราวาดกราฟให้ดูคร่าวๆ เด็กๆได้ทบทวน ถ้าใครนึกออกเนี่ยนะ exponential เนี่ย สมัยนี้เขาเรียนกันตอนม สี่ แล้วลูก x y กราฟสองยกกำลังเนี่ยนะคะ จะเป็นกราฟทำไมลูกเนี่ยกราฟ exponential ถ้าสองยกกำลัง x มันจะชูขึ้นอย่างนี้ ถูกต้องไหมคะ เนี่ยสองยกกำลัง absolute x เนี่ย ข้างนี้ก็จะเป็นบวกหมดเลยสองยกกำลังที่เป็นบวกเนี่ย มันก็จะไม่เป็นเศษส่วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะบริเวณที่ต่ำกว่าหนึ่งอ่ะ มันไม่มี ใช่ไหมลูก ค่าต่ำสุดของมันคือสองกำลังศูนย์ สองกำลังศูนย์ก็คือมีค่าเป็นหนึ่งนะ ไม่ว่ากราฟเป็นอะไรว่าชูขึ้นหมด ไอ้ส่วนตัวนี้ก็ตลบขึ้นนะคะ ตลบขึ้นมาโค้งนิดๆ มันเด้งขึ้นเพราะมันติด absolute ใช่ไหม คือปกติกราฟมันจะเป็นอย่างนี้ ไอ้ท่อนที่ถ้าชี้กำลังติดลบเนี่ย ชี้กำลัง ถ้า x ติดลบเนี่ย ค่าของมันเนี่ยจะต่ำกว่าหนึ่งเป็นเศษส่วนแท้ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสี่ หนึ่งส่วนแปด ไอ้ตัวเนี้ยพอมันใส่ absolute มันกระเด้งขึ้น ถูกต้องไหมอ่า นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่าของมันก็เลยทำไมคะลูก มันก็เลยเป็นบวกหมดน่ะ ติดลบได้ไหมไม่ได้ เพราะฉะนั้นเซตว่างทันทีค่ะ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว เซตว่าง ถูกต้องไหมคะ นะ เออ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะพบว่านะคะ เออเป็นอะไรคะ ตัวส่วนนี้ไม่มีคำตอบ จำไว้เลยนะคะ มันก็เลยมีคำตอบอยู่สองตัว เมื่อมีคำตอบสองตัวก็คือสองตัวนี้ โจทย์สั่งให้อะไรลูก เอามาบวกกัน งั้นเด็กๆก็จบด้วยการเอาสี่ส่วนสามนะลูกมาบวกกับลบสองส่วนสาม เมื่อเอามาบวกกันแล้วก็จะได้สองส่วนสามออกมาเป็นคำตอบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจึงตอบสองส่วนสาม สองส่วนสามเนี่ยก็ตรงกับตัวเลือกที่สองนะคะ เด็กๆก็เอาไปตอบเนี้ยเสร็จแล้ว มา